นี่ตลาดนัดเหล่านางามก็คึกคักนะครับ ผมคึกคักแล้วก็ควายไหลนะครับควายไหลเป็นพิเศษมื้อนี้แล้วก็มาพ้อควายเถือกใหญ่งามๆตัวหนึงเด้อพี่น้องเด้อควายเถือกใหญ่งามๆตัวหนึงแล้วก็โคมแม่ลูกแม่สาวนี่งามๆเลยดนๆพ้อเที่ยนะครับ พี่น้องเฮาเบิ่งครับพี่น้องเฮาตัวแม่เด้อพ่อแม่นบ่นี่
แม่น
อีนางน้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่ดากม่นๆนี่ แม่มันได้ลูกจักโตแล้วพ่อ
ลูกแรก
เบิ่งแม่ห้างเปิดสินสองดอกซ้ายขวาพุ่นแล้วพี่น้องเฮา ลูกผู้ใดครับพ่อ
ลูกเขาเว้าก็ว่าลูกบักสั้นล่ะที่แม่นบ่แม่นเว้าตามเขาเว้า
บักสั้นเขาเว้า
เขาเว้า เจ้าของเว้านำเขา
บักสั้นเขาเว้า บักสั้นเขาว่าพี่น้องเขา
เออ
เขาว่า
ว่า
เขาพาว่า
แม่น
เอาเป็นว่าลูกเขาว่าแล้วกันเนาะ
ลูกเขาว่า
ลูกเขาว่าเด้อพี่น้องเฮา
เอิ้นบักลูกบักล่อควันก็ได้
ลูกบักลอกก่อน ลูกเขาว่าเด้อพี่น้องเด้อโคมนี่เด้อแม่มันใส่อีกไปในท้อง
บ่ทันใส่
มันได้จักเดือนแล้วครับเนี่ยอีนางน้อยน่ะ
ได้4 เดือน
4 เดือนโอ้ได้กินนมแม่6 เดือนนี่ใหญ่เลยเด้อพี่น้องเขาเนี่ยอีนางน้อยนี่พุ่นขวัญทัดดอกไม้สองดอกซ้ายขวาเลยเด้อนี่ อันมือนั้นเฮ็ดคลิปสั่นลงไปเว้าผิดเด้อพี่น้องขวัญทัดดอกไม้เด้อนี่ เอาเท่าไหร่พ่อโคมนี่
ห้องหาหมื่นต่อรองได้
50,000คุยกันได้ สมัยตะกี้ว่าว่าเด็ดนี่
สมัยตะกี้ก็สิหลายอยู่ล่ะ เว้าตามสมัยมัน
<laughs> สมัยตะกี้ว่าว่าเด้50,000นี่พวกดูพี่น้องเฮานี่งามๆเลยนี่ คุยกันได้ยังคุยกันได้อีกเนาะ50,000นี่เนาะ
คุยได้
45,000ได้บ่พ่อ
45,000ท่านได้
<laughs> ผมเผาเรียนหรือเผาหัวเสือพี่น้องอย่าซ่าผมเด้อ
บ่เป็นหยัง เว้าโลด ของตลาดมันเว้าได้เบิดล่ะ
โอ้ โอ้มักแม่ห้างเปิดสินสองดอกซ้ายขวาคือกันเลยนะครับพี่น้องเฮาแม่กับลูกเบิ่งดูโอ้งามเด้เนาะพ่อบ่ขี้ไล่เด้พี่น้อง
ตัวใดแม่มันติ
บ่ขี้ไล่เด้ เนี่ยแม่เพิ่นนี่บ่ขี้ไล่เด้ครับพี่น้องเฮานี่เบิ่งดูนี่เปิด50,000นะครับแม่ลูก ถ้าแม่นว่า มีในท้องอีกครั้งสิจังเนาะพ่อเนาะ นี่สุดยอดเลยพี่น้องพ่อมาแต่บ้านใดครับ
บ้านลาดนาเพียง
บ้านลานหน้าเพียงพ่อหยัง
พ่ออุทัย
พ่ออุทัยใส่เบอร์โทรขวาเนี่ย
082
ครับผม
082แล้วก็795 5392
เอาพี่น้องเฮาพ่ออุทัยบ้านลาดหน้าเพียงเด้อบ้านลาดหน้าเพียงนี่ขึ้นตำบลสาวัตถีเด้เนาะ
แม่น
พี่น้องเฮาเบิ่งเด้อนี่งามๆเลยโคมแม่ลูกนี่50,000นี่คุยกันได้บ่พอ50,000ครับพี่น้องเฮา มันเป็นยุคมันเป็นโอกาสแล้วเด้อพี่น้องเด้อต้องคว้าไว้ครับ
หนึ่งโคมครับผมลูก
หนึ่งโคม
ครับผม
แม่กับลูกเนาะนั่น
สิออกลูกก็ได้มืออื่นนี่ล่ะ
ฮะ
สิออกลูกมืออื่นนี่เมียก็ออกหลายแล้วลำ
สิออกมืออื่นนมมันคือพันได้ไข่
เอามันลำเนี่ยนมไข่ได้เด้อ
เอาเตี้ย
ครับมันครบ10 เดือนแล้ว
โอ้หัวนมมันสีแล้วมันคือสิเป็นส่งสิเป็นแต่ได้ตัวเถือก
อ้าวว่าเบิ่งเมียกมันบ่เถิกได้ลูกตัวนี้ได้แม่บ่สุดโต
โอ้ แต่ว่าลูกกันสูงซ้ำแม่เหรอเด้อ
ตัวที่สามในท้องลูกกับลูกแม่เด้อ
อันแล้วลูกตัวที่สองมันว่านั่นน่ะ ตัวที่สองมันว่าเนี่ยแล้วตัวที่สามในท้อง
ตัวที่สอง ครับผม
ตัวเฮี้ยงแม่นั่นลูกผู้ใดครับ
ตัวเพียงแม่เนี่ยเป็นหลานแบบเข้าเจริญ
หลานเก้าเจริญพรเป็นลูกเก้า
แม่น
โอ้สูงซ้ำกันแม่พี่น้องเฮาแม่กับลูกนี่
139ได้ครับเนี่ย
แสดงว่าตัวนั้นก็
3839
ท่านนี้ครับขอประกาศ
135นี่เนาะ
ใช่
เจดีนะครับการซื้อวัวกัน
เอาเท่าใดพ่อ
ห้องเถือกๆเบาๆราคาเกษตรกรเอา42,000
นะครับการซื้อวัวกันนะครับนะ มีปัญหาเรื่องซื้อแล้วว่าเอา
42,000 แม่กับลูกเนี่ย
ซื้อ
แล้วกันในท้องอีกนั่นน่ะ
แม่นครับ
ที่จำมันไว้ 100 หรือ
ในท้องนั่นผู้ใดก่อน
200 นะ
ในท้องนี่เป็นทับ2,000ทับบักลูกบักเอ
นะครับจำเพิ่นได้บ่ครับเอาไปให้ผมไปซื้อโตดูครับ
อ๋อ ทับลูกของเบิ้ม
ครับผม
อ
ใครที่จำได้เอื้อนผมไปเลยครับ
๋อทับผสมโตเด้อพี่น้องเด้อ
ผมโต 2,000 บาท
เบิ่งเด้อพี่น้องเฮาแม่ลูกสูงทอกันแม่แล้วก็มีในท้องอีกนี่
นะครับเอื้อนผมเลยมีรางวัลให้ครับ ที่ซื้อวัวมาจำ 200เจ้าของวัวจำที่ผู้ซื้อได้บ่ครับ
โคมท้อง2 บวก 1นี่ สูง 139 บ่พ่อนี่
ครับผม3839ครับ
อ๋อ
ขอเรียนเชิญมาบอกผมเลยครับ
โอ้โคมท้อง 2 บวก 1นี่เอาเท่าไหร่ก็พองั้น
ขอเรียนเชิญนะ มีรางวัลให้ครับ
42,000 บาท
42,000 42,000ครับพี่น้องเบิ่งดูนี่
นะครับขอเรียนเชิญ บ่อยครั้งนะอย่างนี้นะครับผมไม่ให้มี
ลูกในนั้นก็บ่เป็นธรรมดาเด้สูงโขกโยก 137
ซื้อก็ซื้อ ขายก็ขายนะครับ
35 36เลยคันตัวนี้139แหม
ขอเรียนเชิญมาหาผมเลยครับจำคนซื้อได้บ่ครับ
เออสูง 130กว่าแล้วนะอันนี้มันอีกว่านั่นน่ะ
ครับ
แม่นว่านั่น
ครับที่จำแล้ว
แม่นครับ
เอามันสวยแล้วสิไปเฮ็ดงานแล้วเอาเปิดคู่เลย
บ่เอาไปว่าที่ไหน
ลูกผู้ใด
ขายต้องจำได้นะครับจำผู้ซื้อได้นะครับจะเอาบ่ต้องถาม
อันนี้เป็นลูกเบิ้มครับยังใบก็ได้
ลูกเบิ้ม
กันนะครับ
ครับเบิ้ม
บ่แม่นว่าขายกันแล้วผมไป
อายุเท่าใดแล้วครับ
อายุ7 เดือนครับ
จำหน้าบ่ได้ผมบ่
7 เดือน
รับรู้นำนี้เลย
เท่าใดครับลูกเบิ้มนี่
21,000 ต่อรองได้ครับผม
นะครับจำให้ได้นะครับ
21,000อ๋ออีนางน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าจำได้เบอร์ผมเลย
สิไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้องเอา
นะครับอย่าคุยกันว่าเป็นจังได๋คือบ่เอาของเพิ่น
ทำเวลา เบิ่งขวัญหาบเงินหาบทองตัวนั้นเด้อลูกผู้ใดครับ
นะครับ คือมาเอาเพราะเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นเสียเวลาออกไป
นี่สร้างครับมีใบสร้างอุดร
สร้างอุดร
แล้ว
มีใบมีหลอดเนาะ
ครับ 13 เดือน
นะครับ
เอาเท่าใดครับ
13 เดือน24,000ครับห้องไว้
มันแพงล้างเนาะ
ลูกสร้างอุดร13 เดือน 24,000 มีใบมีหลอด
ครับผม
โอ้
เอา 24,000 อันลูกเบิ้มเอาเท่าใดก่อน
โอ้เป็นจังซั่น
ลูกเบิ้มเนี่ยเอา
เอาก็บ่ฮู้คือกันเนาะซื้อขาดทุนบ่ได้เฮาก็ซื้อไปเลยเนาะ
ง่ายๆเกษตรกรเนี่ยผมห้องไว้ 21ต่อรองเอา
21,000นะครับพี่น้องเฮาคู่งามเนี่ยกันเอาถึงคู่ลงให้พิเศษเนาะ
ครับรถไหนพิเศษครับ
มาจากเพจเบ้าก่อนคนชีวิตลงให้อีก 1,000
เอา แต่ท่านผมเลยเนาะ
ครับได้ครับได้ครับ
สมมุติว่าคุยกันต่อกันได้เท่าใด
ขอเรียนเชิญนะครับยายเฮ็ดนะครับนะ
แต่ว่าขันมาจากเพจเบ้าก่อนลงให้อีก
ซื้อก็ซื้อซื้อ
ได้ครับ
1,000ทั้งแจกทั้งแถมเลยพี่น้องเฮาโอ้ยเกิน
ผมแจ้งแล้วแจ้งเล่าการซื้อขายกัน
นี่เด้อพี่น้องเด้อของพ่ออ้วนจุ่มแพ้เด้อนี่
นั่นล่ะ ครับมันบ่ดีนะครับเดี๋ยวความรู้สึกคนรุ่นกลับไปกินตลาดอื่นมันก็บ่ดี
มาใส่งามเลยแต่ว่าผมมักอีหลีเนี่ย ความท้อง2 บวก 1 42,000 นี่แหม
ผู้ดีเด้อซื้อวัวแล้วก็บ่เอา
โอ้สุดยอดอีหลีเด้อแม่สูงเกือบ
เขาก็บ่ขายให้เฮา นะครับอย่าเฮ็ดเด้อครับเด้อหากินหาเงินหาทองพอคือกัน
140 นั่นพี่น้องเฮานี่งามๆเลยแล้วก็ลูกสร้างอุดรแล้วก็ลูกเบิ้มนะครับพี่น้องเฮาเหี่ยวๆนี่สุดยอดเลยเบอร์โทรเบอร์ใดก่อน
มานี่บ่เป็นหยังได้ครับหาเงินกันทุกคนเลย บ่ได้หาในอื่น นะครับเห็นใจกันทุกคนการค้าขายกัน
086-983-6548
เอาโอเค
ต้องให้เกียรติ
พ่ออ้วนคนเดิม
ครับพี่น้องเฮา
ซึ่งกันและกันนะครับ
คนเก่าครับสวัสดีครับ
ดีครับนัดเรานางามกะคึกคักนะครับผมคึกคักแล้วก็
ซื้อ
ควายไหลนะครับ ควายไหลเป็นพิเศษมื้อนี้แล้วก็ มาพ้อควายเถือกใหญ่งามๆตัวนึงเด้อพี่น้องเด้อควายเถือกใหญ่งามๆตัวนึงแล้วก็ โคมแม่ลูกแม่สาวนี่งามๆเลยดนๆพ้อเที่ยนะครับพี่น้องเฮา กะมันก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องเฮาควายก็ พ่อไปพ่อมาอยู่ดอกนะพี่น้องมันก็เป็นโอกาสถ้าพี่น้องเฮาอยากหาควายไปเลี้ยงอยากเริ่มต้น ทริกมันง่ายๆพี่น้องเฮาอย่าเลี้ยงหลายหันเลี้ยงหลายมันคามือ หาตัว นี่เฮาไปพัฒนาเอาแล้วก็ นี่เอาเลี้ยงไป เลี้ยงเฮ็ด พ่อเจ้าของมีแนวเฮ็ดนะครับถึงเวลามันสิได้ขายเองดอกพี่น้องเฮาเอาตลาดนัดเหล่านางามวันนี้นะครับผม วันจันทร์ที่8กรกฎาคม2567ครับกับผมกรฮักคนค้นชีวิตครับ